สรรหาน้องใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมตัวนี้ N สี่ นะครับรหัส เจ็ดสิบสอง น้องใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมเอาเข้ามาโคตรเยอะนะครับเพิ่มมาอีก ห้าหก ตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวทีละตัวไปแบบทีละตัวทีละตัวเลยนะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับเป็น N สี่ นะครับผมน้องหน้าตาประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับก็มีความคล้าย เอ็ม เค แปด นะครับ เอ็ม เค แปด Mark แปด อะเนาะคล้ายๆอยู่นะครับแต่ก็มีความพิเศษบางอย่างนะซึ่งผมชอบมากในเรื่องของ หนึ่ง ตัวปลายปืนนะครับที่น้องเป็นเกลียว สิบสี่ มิลและตัวท่อน้องยาวกว่าปกตินะมันหมายความว่าไงเมื่อท่อยาวมันทำให้สามารถใส่ตัว hop up ได้นะครับมันใส่ hop up ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อตัวด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นขีดๆเนี่ยสามารถใส่รางเสริมได้รวมถึงกิ๊บจับที่เป็น M-LOK ได้ด้วยนะครับก็เลยทำให้มีความน่าสนใจระดับหนึ่งยังไม่พอตรงนี้นะครับตรงข้างในนี้นะมันจะเป็นท่อเนี่ยปกติจะเป็นท่อบางๆใช่ไหมอันนี้หุ้มท่อเหล็กอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้น้ำหนักน้องเขาเนี่ยหนักเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับโดยปกติแล้วตัวนี้หมายถึงว่าใน range เนี้ยนะครับผมที่เป็นตัวใกล้ๆเคียงกันแบบเบอร์ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ยสามตัวนี้คือตัวเดียวกันนะต่างแค่ดีไซน์ด้านนอกเฉยๆนะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาอยู่ในแก๊งเดียวกันนะครับแต่ว่าน้องจะมีความพิเศษคืออย่างที่ผมบอกไปคือท่อน้องจะไม่เหมือนคนอื่นเขาท่อเขาจะมีความเสริมความเอ่อเสริมเหล็กเข้ามาทับอีกอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับผมก็เลยก็เลยมีพอจับถือแล้วมันรู้สึกแบบพรีเมียมอ่ะ เออแต่ในเรื่องของความแรงนะครับเท่ากันเลย magazine ใช้ด้วยกันได้ magazine แบบเดิมเลยเป็นแม็กไฟฟ้านะครับดึงโหลดลูก blowback แบบเดียวกันนะครับผม blowback เป็นแบบ แบบสั้นๆขยับนิดๆหน่อยๆนะครับโหมดการยิงเหมือนกันนะครับก็คือปรับโหมดได้นะครับ semi นะครับแล้วก็ automatic นะครับ แล้วก็โหมด safety ไกจะแข็งนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เรียกได้ว่าไปดูเบอร์ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ได้เลยรีวิวเหมือนกันนะครับต่างกันอย่างที่บอกไปนะครับสิ่งที่ได้เป็นข้อเสียเปรียบแล้วกันเนาะก็คือเรื่องของรางนะครับทั้งสามตัวที่ผมว่ามาน้องจะมีรางด้านข้างตรงนี้ทำให้น้องสามารถใส่เลเซอร์หรือว่าไฟฉายเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่มีให้นะครับจำเป็นจะต้องเอาเพิ่มหมายถึงเอารางเพิ่มไปด้วยถึงจะทำการใส่ได้นะก็แหมเสียดายนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องพันท้ายนะครับน้องจะไม่เหมือนทั้งสามตัวนะครับตัวเบอร์ สี่สิบสี่ นะครับกับเบอร์ สี่สิบเอ็ด เนี่ยเกือบเกือบเหมือนกันนะครับส่วนตัวเบอร์ สี่สิบสาม ก็ไม่เหมือนเพื่อนเข้าไปเลยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบสอง ไม่เหมือนเพื่อนอีกเช่นเดียวกันนะครับรองรับแบตเตอรี่ สิบเอ็ด โวลต์รองรับหมายความว่าภายในกล่องให้เป็นแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์มาไม่ได้ให้เป็นแบตเอ่อ สิบเอ็ด โวลต์มานะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แบต สิบเอ็ด โวลต์เพิ่มรับเพิ่มได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเนาะก็รับเพิ่มไปเลยนะครับผมการประกอบไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรื่องคลิปประกอบเดี๋ยวทำอีกทีหนึ่งอ่ะพาไปยิงกันหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้จะแรงแค่ไหนนะครับไปดูกันก่อนอื่นเลยก็ต้องใส่ตัว magazine ก่อนนะครับ magazine เนี่ยต้องใส่ลูกตรงไหนไม่ใช่รูนี้นะอย่านะขอร้องนะครับเปิดฝาเนาะเปิดฝาแงะขึ้นมาใช้เล็บจิกขึ้นมาแค่นี้เองแล้วก็กรอกลูกเข้าไปนะครับเป็นลูกเจลนะครับกระสุนเจลเนาะก็อันนี้ใส่ลูกแข็งนะครับนี่ประมาณนี้มันมันถ่ายยากอะเนาะใส่เข้าไปให้เต็มแม็กทุกครั้งนะครับหลังจากนั้นดึงเข้ามาใส่แบบนี้แบบดังให้ดังแก๊ก พอแก๊กแล้วทำไงต่อนะครับ หลังจากนั้นดึงโหลดลูกตรงนี้นะ ฟังเสียงดีๆนะคุณผู้ชมเวลาดึงโหลดลูกนะครับ ดึงตรงนี้นะถ้าเสียงมันเปลี่ยนนะครับ เนี่ยเสียงเปลี่ยนแล้วก็คือยิงออกแล้ว ดึงแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิเท่านั้นแหละนะครับอ่ะวัดความแรงกันนิดนึงนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเนาะเท่าที่ผมเคยวัดได้เนี่ย มันก็อยู่ที่สองโอ้โหสองร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยสองร้อยสามสิบแปดนะครับสองร้อยห้าสิบเก้านะครับสองร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยห้าสิบแปด อ่ะทีนี้ยิงรัวเลยดีกว่าแบบได้เอาค่าเฉลี่ยไปเลย ทีนี้ค่าเฉลี่ยมาแล้วนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง เอฟ พี เอส นะครับแรงมากนะครับถ้าตาม max เนี่ยสองร้อยหกสิบสี่นะครับต่ำสุด สองร้อยสามสิบหกจุดแปด เอฟ พี เอส ถือว่าแรงเลยนะครับระยะยิงคือเท่าไหร่นะครับถ้าเรายิงเนาะ โอ้ยถ้าเล็งเนี่ยก็เล็งได้อยู่นะ ระยะประมาณสองเมตรอะเล็งได้อยู่นะเอาวงกลมไปโดนตรงตรงเขาเรียกว่าไงอะเอาวงกลมมานะไปไปตรงแบบว่าไอ้อย่างเงี้ยนึกออกไหมในกล้องมันถ่ายยากเว้ยเออให้มันอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงอะเนี่ยมันจะตรงอยู่นะ เห็นปะ มันค่อนข้างตรงอยู่นะครับซึ่งผมว่าโอเคนะฮะแต่ระยะประมาณแค่สองเมตรนะถ้าไกลกว่านั้นผมอาจจะ อาจจะเล็งไม่ตรงก็ได้เนาะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับระยะสองร้อยห้าสิบนี่คือเอามาหารนะครับเอามาหารสิบก็จะได้ระยะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับซึ่งความเป็นจริงอาจจะอยู่ที่ยี่สิบ ถ้าไกลกว่านั้น ก็จะมีแรงโน้มถ่วงแล้วก็เรื่องของลมอีกนะครับที่ลมพัดไปพัดมามันอาจจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรพอได้อยู่ เดี๋ยวนะนี่คือขนาดแค่แบตเจ็ดนะยังไม่ใช่แบตสิบเอ็ดด้วยซ้ำ ถ้าเป็นแบตสิบเอ็ดจะขนาดไหนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากรู้ว่ามัน เท่าไหร่นะครับก็อ่านที่คอมเมนต์หรือว่ากดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ